เดี๋ยวพี่เขาจะอัปเกรดตัว คิ้วโครเมียม คิ้วรอบคัน เผื่อใครได้แบบคิ้วดำมาอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวทำการเปลี่ยนเป็น งานโครเมียม ของช่างมีแต่งานแท้ เนี่ย งานแท้ศูนย์เห็นไหม นี่มันจะมีแต่งานแท้ศูนย์ไม่มีแบบ เนี่ย ถ่ายให้ดูเลขพาร์ทเลยพี่ให้พี่ไปเบิกเองก็ ยังไม่ได้ก็มีนะยังไม่ได้ก็มีเนาะ ราคามันจะอยู่ประมาณ 3,000 ถึง 3,500 แต่ว่า อันนั้นคือเขาจะไม่แกะพวกนี้นะเขาจะไม่แกะอันนี้เขาจะเอาชิ้นงานอะไปครอบทับมันเลย แล้วมันก็จะยึดติดด้วยกาวคือนึกออกไหมเอากาวไว้แปะเอากาวที่แบบมันครอบโครเมียมแล้วเอาไปแปะที่ตัวงานเดิมมันอะทีนี้ พอ มันเป็นชิ้นงานภายนอก เวลามันใช้งานไปนานๆอ่ะ กาวอ่ะมันทนไม่ไหวหรอกมันใช้งานอยู่ประจำอ่ะเนาะ แดดฝน สารพัดอย่างมันทนไม่ไหวมันก็ หลุด <laughs> ทีนี้มันหลุด คือตอนแรกมันอาจจะถูกนะตอนแรกมันอาจจะ 3,000 มันอาจจะถูกกว่าเพราะว่าถ้าเอาชุดเนี้ยรอบคันอ่ะ เท่าไหร่วะ 7,500 งานแท้ศูนย์นะ 7,500 แต่ว่าเวลาพี่ไปเลือกเอาของ ตัว ของปลอมแบบแปะทับมามัน จะถูกแต่ว่ามันไม่ทนมันทนไม่เท่า <laughs> มันทนไม่เท่ากันดังนั้น ถ้าคิดจะใส่ ช่างแนะนำ ไปที่ใกล้ๆบ้านนะแล้วก็ไปเลือกเอางานแท้นะไปใกล้ๆบ้านไม่ต้องมาหาช่างนะ ไปหาที่แบบ ใกล้บ้านเราแล้วก็ ไปใส่เอานะครับไปใส่เอา